การตลาดกับ quantum physics quantum physics นะคะ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือกฎแรงดึงดูด หรือกฎธรรมชาติที่มีอยู่บนโลกใบนี้มาเป็นนับพันๆหมื่นๆปีแล้วนะคะ คนที่ประสบความสำเร็จนักธุรกิจบนโลกใบนี้นะคะ ส่วนใหญ่เขาจะใช้ quantum physics หรือกฎแรงดึงดูดเนี่ยแหละค่ะในการดึงดูดยอดขายหรือทำการตลาดนะคะ ให้สินค้าของเขาอะสามารถขายได้แบบง่ายๆสบายๆนะคะ โดยการที่เขาจะต้อง ทำสมาธินะคะ แล้วก็จูนจิตของเขาเข้าไปอยู่ในช่วงว่าง ของจักรวาลค่ะ ที่มันมีแต่ความสงบสุข แล้วก็ใช้พลังโฟกัสลงไปนะคะ ถึงยอดขายและสิ่งที่เขาต้องการค่ะ ง่ายๆอย่างนี้เลยค่ะ ลองทำดูนะคะ